สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามฟังทัศนะมวยเด็ดๆจากทีมงานมวยทันทีของเรานะครับก็วันนี้มาให้ทัศนะมวยเด็ดกันครับสำหรับมวยตู้นะครับจะให้ทัศนะกัน2ช่องครับเป็น ศึกเจ้ามวยไทยครับซึ่งถ่ายทอดสดทางช่อง3ครับในวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคม 2564 ครับ ที่เวทีมวย สยามอ้อมน้อยนะครับ แล้วก็จะเป็นศึกมวยไทย7สีครับถ่ายทอดสดครับจากเวทีมวยช่อง7สีครับในวันอาทิตย์ 19 ธันวาคมนะครับ ก็ มวยไทยที่เด็ดก็จริงๆก็ให้ทัศนะกันนะครับจากทุกสัปดาห์นะมาช่วงหลังนี้ตั้งแต่เจอปัญหาสถานการณ์โควิดนะเกี่ยวกับเรื่องการตามมวยอะไรข้อมูลนะครับ ลำบากหน่อยนิดหนึ่งนะครับก็ ข้อมูลไม่ชัดเจนเราก็ไม่อยากจะให้ทัศนะนะครับ มาวันนี้ก็เก็บข้อมูลมาได้นะครับ จากทีมงานพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับคนรู้จักนะครับก็กลับมาให้กันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะฟังมวยหูหาตัวช่วยนะครับก็ ให้ติดต่อน้องทีมงานนะครับที่ ยังไงท่านก็ทักไลน์เข้ามากันแล้วกันนะครับแต่ท่านต้องการรับมวยเด็ดนี่ครับก็กดไปได้เลยนะครับที่ดอกจัน489 923301อันนี้จะเป็นส่งให้ทาง SMS นะครับเราจะส่งมวยให้ท่านได้เล่นกันครับทุกๆวันนะครับที่มีรายการมวยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับของช่อง3ก่อนนะครับดูช่อง3ครับ ศึกเจ้ามวยไทยนะครับ คู่เปิดหัวคู่แรกครับเป็นสมิงแดงกอลุ่งธนเกียรตินะครับ ฝ่ายน้ำเงินเป็นบิน เหลี่ยมธนวัฒน์นะครับ คู่นี้นะครับ จะต่อยกันพิกัด121 ปอนด์นะสมาชิกนะ สมิงเดชกอลุ่งธนเกียรติหรือว่าเจ้าสมิงแดงครับกอลุ่งธนเกียรติหรือว่าสมิงแดงเพชร40,000เนี่ยครับเป็นมวยจากสุราษฎร์ธานีครับซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชร40,000ครับอันนี้เป็นมวยที่ อาวุธครบเครื่องครับจังหวะฝีมือดีแววพราวและจัดจ้านนะสมาชิกนะ อาวุธมวยถือว่าหลากหลายนะครับ ส่วนเจ้าคู่ชกนะครับเป็นบินเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับหรือว่าเจ้าบินแก้วสำริดนะครับอันนี้เป็นมวยจากสงขลาครับก็เป็นมวยใต้เจอมวยใต้สมาชิกเจ้าบินนี่ก็เป็นประเภทมวย จังหวะฝีมือครับมีเข่าในนะครับแต่ ดูนะครับมันสภาพร่างกายดูจะเป็นรองนะสมาชิกจะเป็นรองเจ้าสมิงแดงนะครับ เลยราคาเปิดมาสมิงแดงต่อเยอะในสมาชิกครับโอ้โห 5-2 เลยนะครับ 2-1 นะครับ 2-1 2-1 ถ้าคนที่จะเล่นเนี่ยก็ต่อกับประมาณ 5-2 นะครับหรือ 3-1 นู่นแหละครับเขาถึงจะเล่นด้วยนะครับ สมิงแดงเนี่ยครับชนะคะแนนครับเสือมณีแก้วสำริดนะครับชนะนอกยก3ธงชัยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับชนะนอกยก3นะครับ 98 PK แสนชัยนะครับแล้วก็ ไฟล่าสุดนะครับมาแพ้คะแนนเจ้าบินเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับหรือ ผู้ชกในวันนี้ที่จะมาแก้มือล้างตากันวันนี้แหละครับมันมีสตอรี่มานะครับ มาวันนี้นะครับกลับมาแก้มือล้างตาก็ ขึ้นมาเป็นต่อแพงเลยนะครับฉะนั้นนี่ วันนี้ครับมันคงมีอะไรดีๆมานะครับที่จะมาให้สมาชิกได้เล่นกันนะครับ ยังไงยังไงนะครับ ก็ต้องดูกันด้วยนะครับเพราะเอามวยแพ้มาต่อนะสมาชิกครับ สมาชิกจะต้อง ระมัดระวังนะครับการเล่นนิดหนึ่งนะครับสำหรับมวยในตกชุกโควิดนะครับเพราะมันไม่มี น่าเสียตัวเงินเข้าไปเล่นในเวทีจริงๆนะครับส่วนใหญ่จะเล่นกันทางตู้ครับทางกลุ่มไลน์ครับทางออนไลน์กันนะครับ แล้วก็ทีมงานพี่เลี้ยงนักมวยเนี่ยก็จะคุมนักมวยที่มุมนะบางทีกรรมการก็ไม่ไปด้วยนะเพราะคนเชียร์คนบีบไม่ค่อยมีนะครับ ฝ่ายเงินครับบินครับเหลี่ยมธนวัฒน์หรือบินแก้วสำลิดเนี่ยนะครับก็ชนะนอกยก4ครับเจ้าเพชร ผาเด่นโรงเรียนกีฬาอบจ.สกลนครนะครับชนะคะแนนพลังหนุ่มเพชรสุริยานะครับ แล้วก็ชนะสมิงเดชครับวจักรวุฒิครับ ก็สมิงเดชตัวที่ต่อยกันวันนี้แหละครับแต่เลราคานี้เปิดมาสมิงเดชนะครับเอามวยแพ้มาต่อแพงเลยนะครับ ต่อกับเกือบ 3-1 นะครับก็ดูแล้วนี่จะแก้มือล้างตาได้แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปต่อแพงสมาชิกอย่าเพิ่งต่อนั่งรอดูก่อนให้ราคาตื้นมาค่อยเล่นนะสมาชิกคู่นี้ชอบที่สมิงแดงนะครับ คู่ที่2นะครับเป็นชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองนะครับฝ่ายแดงพบกับ สิงห์โดมทอง มวย1688นะครับ อันนี้จะต่อยกันพิกัด123 ปอนด์นะครับ เจ้าชาญยุทธนะครับศักดิ์รุ่งเรืองเนี่ยเป็นมวยจากจังหวัดอุบลครับซ้อมอยู่ที่ค่ายทีเด็ด99ก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือนะครับสาดแข้งแทงเข่าครับ ได้หนักได้แรงครับอาวุธมวยคล่องแคล่วว่องไวให้หลักเหลี่ยม ทรงมวยดีนะครับแทงเร็วนะครับจังหวะมวยดีนะครับสมาชิกครับ ส่วนเจ้าสิงห์โดมทองเนี่ยครับ สิงห์โดมทอง เลิศชัยนะครับเป็นมวยจังหวัดปัตตานีครับซ้อมอยู่ที่ค่ายครับชูวัฒนะนะครับฝีมือมวยครบเครื่องครับเข่าในเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับ แข็งแรงแข็งแกร่งครับระยะประชิดมีศอกเสริมครับอาวุธหนักต่อหนักทีต่อทีนะครับดูอันตรายเหมือนกันนะสมาชิกครับแต่ว่าดูแล้วนะครับ จากฟอร์มหลังนะครับเจ้า ชาญยุทธนะครับ ไฟ3ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนก้องศักดิ์ครับส.สาตรานะครับ วันนั้นเป็นมวยมาเทียนครับแล้วก็มาชนะคะแนนวันมาวินพุ่มพันม่วงครับ ไฟหลังสุดเนี่ยแพ้คะแนนเจ้าเพชรลำพูนครับ บำรุงสิทธิ์ครับที่จังหวัดลำพูนครับไปต่อที่บ้านเขาเลยแพ้เขานะครับ สิงห์โดมทองในสมาชิกครับ3ไฟล่าสุดนี่นะสมาชิกนะ ชนะนอกยก3ยอดธงครับทีเด็ด99นะครับ แล้วก็มาต่อยกับเจ้าชาละวันนี่3ครั้งนะชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยนะครับ เสมอ2ครั้งก็ชนะคะแนนอีกครั้งหนึ่งครับไฟล่าสุดเอาชนะน็อกเจ้า คอปเปอร์ครับ TBM ยิมนะครับ นี่เหรียญราคาในเปิดมาอยู่ที่ ชาญยุทธนะครับเป็นต่อในราคา 10-9 นะสมาชิกครับคู่นี้ครับอาวุธมวยหนักแรงอยู่ที่สิงห์โดมทองนะครับ ทุนสมาชิกครับถ้าเล่นซื้อขายได้ก็ลงไปก่อนครับลองไปมีราคาให้ขยับขยายซื้อขายบางทุนได้แน่นอนนะครับ ก็ราคามวยนะสมาชิกก็ขึ้นไปเนี่ยราคาขนาดนี้เนี่ยมันน่าลองนะลองไว้เล่นนะครับ แล้วมีราคาก็ขยับขยายมวยไม่มีม้วนเดียวนะสมาชิกชาญยุทธคงไม่ได้กินได้ง่ายๆเขาคงว่าไม่ม้วนเดียวนะครับยังไงก็ต้องข้ามมาที่สิงห์โดมทองนะครับมีราคาก็ขยับขยายซื้อขายบางทุนนะครับถูกหมัดถูกอาวุธนะครับ ถูกศอกนิดหนึ่งนะครับให้มีอาการมวยหน่อยราคาก็มวยก็สามารถจะข้ามมาได้นะครับ สำหรับคู่ที่3ครับ คู่เอกในรายการครับเป็นมงคลแก้วส.สมหมายนะครับหรือว่าเป็น เจ้าปราบปรามเล็กนะครับ เพชรราชภัฏตัวนี้แหละครับ พิกัด135ปอนด์วันนี้ต่อน้ำหนัก2ปอนด์ครับให้กับฝ่าย น้ำเงินเจ้าพลอยวิทยาเพชร40,000นะครับ เป็นมวยจากจังหวัดมหาสารคามครับซ้อมอยู่ที่ค่ายบูมเด็กเซียนนะครับเป็นแชมป์มวย รุ่น เฟเธอร์เวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะสมาชิกครับเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงครับ ก็มีไล่แขนกดตีนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงอาวุธมวยถือว่าหลากหลายกว่านะครับส่วนเจ้าพลอยวิทยานะครับ นายกวิทย์ทุ่งสงวิทยาพลอยวิทยาเพชร40,000นะเป็นมวยมาแทนเจ้ารำน้ำมูลเล็กนะครับเป็นมวยจากจังหวัดนครศรี ซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชร40,000นะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าในเหนียวแน่นครับ ดักเตะดักต่อยดีนะครับเข่าแหลมแทงเจ็บครับบู๊ดุดันแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับมีฮึดนะครับแต่ว่าการยืนระยะจะเป็นไงครับช่วงนี้นะนักมวยนี่ไม่ค่อยได้ซ้อมกันเต็มที่เท่าไหร่ครับตั้งแต่มีโควิดมานะครับการอะไรอะไรมันก็ติดขัดไปหมดนะครับแล้วก็การต่อยในเวทีเนี่ยมันไม่มี คนเข้าไปเชียร์นะครับสมาชิกเป็นมวยมาแทนด้วยนะครับฟอร์มหลังเนี่ย มาดูเจ้า มงคลแก้วนะครับชนะคะแนนพรชัยน้อยที99ชนะคะแนนน้ำมูลเล็กออัจฉริยะนะครับชนะคะแนนเพชรมรกตที99ชนะคะแนนธงชัยเพชรรุ่งเรืองครับไฟหลังสุดนะครับมาแพ้คะแนนเจ้าเหนือธรณีครับ3ชัยวิเศษชุบนะครับหรือว่าแพ้ไอ้แบทแมนนั่นแหละครับ ส่วนเจ้าพลอยวิทยาตัวนี้ครับก็ชนะ แพ้นะครับแพ้คะแนนเพชรดำนะครับเพชรดีคานามี่นะครับเสมอมรดกเพชรมวยเด็ดนะครับชนะเจ้าเพชรพงันมรัตนบัณฑิตนะครับ เลยราคาเปิดมาที่ มงคลแก้วเป็นต่อราคา5-4 คู่นี้ครับน่าเล่นมงคลแก้วครับมีราคาให้ขยับขยายเอานะครับสำหรับคู่ที่4ในรายการก็เป็นธนูเพชร สิทธิยอดธนูนะครับพบกับฝ่ายน้ำเงินครับ แก้วเพชรเล็ก FA Group นะครับเหรียญราคานี่เปิดมาที่ธนูพิษนะครับเป็นต่อในราคา 11-8 นะครับ ธนูพิษนี่เป็นมวยจากจังหวัดอุดรธานีครับซ้อมอยู่ที่ค่ายเดชรัตน์นะสมาชิกเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องครับ แข้งซ้ายหนักแรงครับป้อมรัดมัดตีดีแข็งแรงแข็งแกร่งครับฉลาดดักเหลี่ยมดีเก๋าเกมนะสมาชิกครับ ฟอร์มหลังนี่ต่อยเอาไว้นี่ แพ้ชนะคะแนนเจ้ายูโรสพงษ์อมรครับแพ้คะแนนเจ้าคิวทองลุยสีมุมเมืองชนะคะแนน หาดทองคำครับสกิจลุ่งโรจน์นะครับ ส่วนเจ้า แหวนเพชรเล็กนะครับนี่ เป็นมวยมาแทนเจ้าไอ้คิวทองนะสมาชิกนะ เป็นมวยมาแทนคิวทอง ก็ จังหวัดสกลนครครับซ้อมค่าย FA กรุ๊ปในสมาชิกเป็นมวยสูงยาวครับฝีมือครบเครื่องของหน้าดันแทงเสียบแทงครับ เข่าแหลมแทงเก็บครับปลายนี่แข็งแรงแข็งแกร่งแต่ว่านี่มาแทนครับการฟิตซ้อมตัวจะเป็นรองครับฟอร์มหลังชนะหนุมานนะครับ ชนะแมมมอสนะครับชนะแสนเชิงอปราโมทนะครับชนะคะแนนเจ้าเสือสยามแก้วสำริดนะครับ ในราคาเปิดมาครับอยู่ที่ธนูพิษเป็นต่อในราคา3-2 คู่นี้น่าเล่นธนูพิษนะสมาชิกครับมีราคาขยับขยายซื้อขายบางทุนกันเอานะครับ สำหรับมวยรักมวยชอบนะสมาชิกนะถ้าเล่นกันยาวๆนะครับ คู่แรกนะครับให้ลองไปที่เจ้าบินนะสมาชิกก็มีราคาขยับขยายครับคู่ที่2นะครับ ก็ให้ลองไปที่สิงห์โดงทองนะครับคู่ที่4ก็เล่นไปที่มงคลแก้วคู่ที่5เล่นคู่ที่3เล่นไปที่มงคลแก้วคู่ที่4เล่นที่ธนูพิษนะครับนี่สำหรับช่อง3นะสมาชิกครับ เราไปดูกันต่อในสมาชิกสำหรับช่อง7สีนะครับ มวยช่อง7สีนี่ก็มีทั้งหมด4คู่ด้วยกันนะสมาชิกครับเป็นมวยรอบปูนเสือจำนวน2คู่นะครับ มวยรอบปูนเสือ2คู่นี่คู่ เปิดหัวคู่แรกนี่จะเป็นเจ้า วุฒิกรครับสวนน้ำ ทานคีรีนะครับ พบกับไผ่พิฆาตครับสิทธิ์ลงที่น้ำฝนครับ114 ปอนด์นะครับใครแพ้ตกรอบใครชนะก็เข้าไปจับฉลากต่อนะครับคู่ที่2ก็เป็นเพชรสังวานสภากาแฟมวยไทยนะครับ พบกับเสือคิมกอลุ่ง ธนเกียรตินะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ แพ้ตกรอบนะครับชนะเข้าไปจับ ต่อไปนะครับเข้ารอบต่อไป คู่ที่3เป็นประกายเพชร สมเด็จรถบ้านนะครับพบกับแลมบ้องรีทอการค้ามวยแก้มือล้างตานะครับ พิกัด126 ปอนด์นะครับคู่ที่4ก็เป็นมวยแก้มือล้างตาเหมือนกันนะครับเพชรเมืองศรีที99พบกับยอดวิทยา หมาน้อยอุดรหรือว่าเลขาหมาน้อยนะครับ เรามาดู ฟอร์มหลังกันนะครับ สำหรับเจ้าวุฒิกรครับ ส่วนน้ำทานคีรีนะครับ ฝ่ายแดงนะครับพบกับฝ่ายพิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับ ใครแพ้นี่ไปต่อครับใครแพ้ตกรอบใครชนะไปต่อนะครับเจ้าวุฒิกรในสมาชิกครับ เป็นมวย จังหวะฝีมือดีสมาชิกนะ เป็นมวยขวาครับเตะต่อยนะครับแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ เป็นมวยแข็งแรงแข็งแกร่งรูปร่างสูงยาวกว่านะสมาชิกครับฟอร์มหลังแพ้คะแนนเจ้าซ้ายมงคลนะครับ ช้างมงคล หลวงพระจันทร์แกลเลอรี่นะครับ หลังพระจันทร์แกลเลอรี่แล้วก็แพ้คะแนนเจ้ากอดเต่าเพชรสมนึกนะครับ ก็มาเจ้าต่อยที่ช่อง7สีนี่แหละครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพิงวการสอสละชีพนะครับ คะแนนวุฒิก่อนนะครับส่วนเจ้าไผ่พิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำฝนเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับเป็นมวยประเภท เตะหนักต่อยแรงนะสมาชิกครับอาวุธหนักอาวุธแรงครับ ก็เป็นมวยหน้าเสือตัวเงินดีนะครับการตัดสินใจดีกล้าแลกกล้าสวนกล้าออกอาวุธนะครับ เสียเปรียบรูปร่างหน่อยแต่อาวุธหนักอาวุธแรงนะครับทีมงานพี่เลี้ยงนี่รู้สึกว่า จะมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจนะครับ อยู่ที่มุมเนี่ยครับแต่สอนนักมวยกล้าตัดสินใจนะครับกล้าบอกให้ออกอาวุธนักมวยนี่ ถือว่าถ้าเกิดว่าทำได้สักหน่อยนะครับต่อยให้มีอาการนิดหน่อยนะครับไม่จำเป็นต้องถึงกับน็อกนี่ ก็มีโอกาสนะครับที่จะชนะได้เลยนะครับ ฟอร์มหลังนี้ครับชนะนอกยก2ยอดมนุษย์ครับนายกอิเทสาลานะครับชนะนอกยก4ณรงค์เดช เดชทรงเดชรถบ้านนะครับชนะนอก ยก3ครับเจ้านรงเดชทรงเดชรถบ้านเหมือนกันครับที่ช่อง7สี2ครั้งซ้อนเลยครับ คู่นี้ครับจึงให้เล่นไปที่ไผ่พิฆาตนะสมาชิกครับราคาเลทราคาเปิดมานี่ตอนนี้ครับเจ้าไผ่พิฆาตเป็นต่อราคา19ราคา19น่าเล่นนะสมาชิกครับต่อไปก่อนนะครับมีราคาให้ขยับขยายซื้อขายบางทุนได้แน่นอนนะครับ สำหรับคู่ที่2ก็เป็นเพชรสังวานสสมานกาเมนนะครับพบกับเสือคิมกอรุ่งธนเกียรตินะครับ คู่นี้ก็เป็นมวยรอบปูนเสือเหมือนกันครับใครแพ้ตกรอบครับใครชนะก็ไปต่อนะครับ เจ้าเพชรสังวานนะครับ ฝ่ายแดงนี่ เป็นมวยที่ กระดูกมวยเบอร์มวยดีกว่าครับสมาชิกครับอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับ ทรงมวยไอคิวมวยสมองมวยก็ถือว่า ดีกว่าฝ่ายน้ำเงินเยอะนะสมาชิกนะ ฟอร์มหลังนี่ครับชนะนอกยก3ครับพระแสงเล็กสโชคมีชัยครับชนะนอกยก3สุด ยอดเอราวัณนะครับแพ้คะแนนฉลามดำในยกท่าศาลานะครับเจ้าเพชรสังวาน สำหรับเจ้า เสือคิมกอรุ่งธนเกียรตินี่ครับ เป็นมวย ประเภททรหดนะฮะสมาชิกครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวา เป็นมวยขวานะครับแต่ว่า อาวุธหนักแรงเนี่ยจะเป็นรองฝ่ายแดงเจ้าเพชรสังวาลนะสมาชิกครับ ก็มีกำลังมัดตีครับก็ต้นๆก็คงจะไม่ขาดกันเท่าไหร่ครับตลิดราคาเปิดมาเพชรสังวาลเป็นต่อนี่ 3-1 เลยสมาชิกถ้าต่อกลับคง 5-1 เลยมั้งนะครับ ยังไม่ต้องต่อสมาชิกชอบเพชรสังวาลนี่แหละแต่ว่ารอให้ราคามันตื้นครับเพราะว่าปลายๆมันเพชรสังวาลคงจะเตะกระดิ่งกระดอนเลยนะสมาชิกนะเพราะกระดูกมวยเบอร์มวยนะครับแล้วก็จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมไอคิวมวยอยู่ที่เพชรสังวาลครับเสือคิมเนี่ย ฟอร์มหลังนะครับแพ้คะแนนเจ้าแก่นเหล็กสอโชคมีชัยนะครับแพ้คะแนนฉลามดำนี้แพ้ซาลาชนะคะแนนเพชรอรุณ กบวัสดุพันธ์ ภูเก็ตมวยไทยนะครับ คู่นี้ก็น่าเล่นไปที่เจ้า เพชรสังวาลนะให้ราคามันตื้นมาค่อยเล่นนะสมาชิกครับ ต่อไปเป็นคู่ที่3นะครับเป็นมวยแก้มือล้างตากันนะครับเจ้าประกายเพชร ทรงเดชรถบ้านนะครับ เป็นมวยที่อาวุธหนักอาวุธแรงนะครับสมาชิกครับหนักแรงเตะหนักต่อยแรงครับบู๊ดุดันนะครับ สมองมวยดูดีกว่านะสมาชิกครับแต่สภาพร่างกายดูจะเป็นรองนะครับ เคยชนะเจ้าแลมบ้องรีซอร์การค้ามานะครับต่อยพิกัด126 ปอนด์นะสมาชิกครับ ฟอร์มหลังนะครับเจ้าประกายเพชรนี่ครับปี 62 ครับชนะ เจียนเชิงพุ่มพันม่วงนะครับที่สุพรรณชนะยก3แจ็คแอลผาด จากเกียรติรถสวยครับเมื่อปี 64 นะครับที่เดือน 10 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วไฟล่าสุดนะครับมาต่อยกันที่บุรีรัมย์นะครับมา แบบคาใจนะครับมาต่อย ยัง ชนะมาแบบคาใจนะครับวันนี้มาแก้มือล้างตากันชนะคะแนนแลมบ้องรีซอร์การค้านะครับ ที่บุรีรัมย์ครับในพิกัด 116 ปอนด์นะครับวันนี้ครับแลมบ้องนะครับ พิกัด 126 ปอนด์นะครับ ขอแก้มือล้างตากับประกายเพชรนะสมาชิกครับ เป็นมวยที่สมองมวยมีน้อยอยู่ในสมาชิกไปกล้าแลกกล้าสวนนะครับ เป็นมวยแบบพูดบู๊ดุดันครับทรงไม่สนทรงไม่มีนะครับเดินชนอย่างเดียวครับกล้าแลกกล้าสวนกล้าต่อยนะครับ อาวุธหนักอาวุธแรงสภาพร่างกายดูดีกว่านะสมาชิกครับแต่ว่า สมองมวยดูเป็นรองนะครับ สมองมวยเป็นรองความอดทนได้นะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมไอคิวมวยจะเป็นรองนะครับ ฟอร์มหลังนะแพ้คะแนน1อุบลครับสิทธิ์เชียบุญธรรมชนะคะแนนเจ้ากรีฑเพชรรัตนพานุแพ้คะแนนประกายเพชร ทรงเกียรติรถบ้านครับคู่ชกในวันนี้แหละครับ วันนี้นะครับ ในราคาเปิดมาเนี่ยจะน่าจะอยู่ที่ประกายเพชรนะสมาชิกนะ ในราคาประมาณ19นะครับคู่นี้ก็ดูประกายเพชรจะดูดีกว่านะสมาชิกก็เล่นไปที่ประกายเพชรครับมีราคาให้ขยับขยายซื้อขายมาทุนกันเอานะครับ คู่ที่4ครับเป็นมวยแก้มือล้างตากันนะครับ ระหว่างนะครับเจ้าเพชรเมืองศรีที99กับยอดวิทยา หมาน้อยอุดรหรือว่าเจ้ายอดวิทยาเลขาหมาน้อยนะครับ เจ้าเพชรเมืองศรีนะครับเป็นมวยขวัญใจช่องเจ็ดสีครับหน้าเสือนี่หน้าเสือช่องเจ็ดสีเขาจะแข็งโดยธรรมชาติครับเป็นหน้าเสือธรรมชาตินะสมาชิกนะ เป็นมวยรูปร่างสูงยาวครับจังหวะฝีมือดีหลักเหลี่ยมหลักเหลียวสมองมวยดีครับเป็นมวย ชิงไหวชิงพริบนะครับ ประเภทเขี่ยขาออกอาวุธเตะนะครับ มีลูกเตะลูกถีบครับลูกคล้องคอแทงเข่านะครับ เป็นมวยที่แบบเนิบเนิบเรื่อยๆนะฮะเตะเก็บอาวุธไปเรื่อยๆครับทรงมวยอาวุธมวยนะครับ จะทำกันไปเรื่อยเป็นมวยจังหวะฝีมือนะสมาชิกนะพิงเชือกเตะนะครับ หน้าเสือจะแข็งโดยธรรมชาตินะครับเป็นหน้าเสือธรรมชาติครับฟอร์มหลังแพ้คะแนนเจ้าเพชรบุตรนะครับ เพชรเกียรติเพชรนะครับ แพ้คะแนนนะครับเจ้ายอดวิทยาศิริลักษณ์มวยไทยหรือเจ้ายอดวิทยาเลขาหมอน้อยวันนี้แหละครับแล้วก็ชนะคะแนน2คมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้มาเจอกับคู่ปรับเก่านะครับเจ้ายอดวิทยาเลขาหมาน้อยนะสมาชิกครับ เจ้ายอดวิทยาก็เป็นรูปร่างสูงยาวครับจังหวะฝีมือดีครับ มวยทรงเดียวกันครับ เขี่ยขาเตะนะครับมีจังหวะครับ ทำหน้าดันแทงครับคล้องคอแทงเข่าครับ เหลี่ยมเชิงฝีมือครับคู่นี้ต้องดูกันยาวๆสมาชิกครับคอยแลกอาวุธกันไปเรื่อยๆนะครับหน้าเสือก็จะเป็นหน้าเสือแบบหน้าเสือตัวเงินดันสู้ครับสำหรับเจ้า ยอดวิทยานะสมาชิกฟอร์มหลังในชนะคะแนนอภิวัฒน์สสมนึกนะครับชนะคะแนนเจ้าเพชรเมืองศรีที่99นะครับที่บุรีรัมย์ครับแล้วก็ชนะคะแนนลูกนิมิตสิทธิ์คลอง4นะครับ ดูคู่นี้เนี่ยสมาชิกครับต้องเล่นกันยาวๆนะสมาชิกเป็นมวยชิงไหวชิงพริบกันนะครับแต่ดูแล้วหน้าเสือ ธรรมชาติจะเป็นของเพชรเมืองศรีแต่ถ้าเกิดหน้าเสือ ตัวเงินมาเล่นแปลกๆนะครับที่ยอดวิทยานี่ก็ ต้องตามเขาสมาชิกนะมีราคาให้ขยับเอานะครับเพราะในส่วนของยอดวิทยาเนี่ยหน้าเสือจะเป็นหน้าเสือตัวเงินที่มาดันสู้เอานะครับไม่ใช่หน้าเสือโดยธรรมชาติไม่ใช่หน้าเสือตรงมวยนะครับ ต่อยกันที่บุรีรัมย์เนี่ยที่ชนะมาก็ดูไม่น่าจะชนะนะสมาชิกนะ แต่เนื่องจากว่าเขามีตัวเงินไปเล่นนะครับเวลายอดวิทยามันออกอาวุธแล้วมันมีเสียงเชียร์นะครับ แต่เจ้าเพชรเมืองศรีออกอาวุธแล้วมันไม่มีเสียงเชียร์นะครับแต่วันนี้ต่อยที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเป็นต่อยในระบบปิดนะ เสียงเชียร์มันก็พอๆกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีคนเข้าไปดูในเวทีมีแค่ทีมงานพี่เลี้ยงนักมวยเท่านั้นเองนะครับงั้นคู่นี้นะครับผมยินชอบไปที่เจ้าเพชรเมืองศรีครับมีราคาก็ขยับขยายซื้อขายบางทุนกันดาวนะครับก็อย่าลืมนะครับท่านสมาชิกท่านใดครับต้องการมวยดีๆไปไว้ วัดกันนะครับก็กดสมัครกันได้ครับที่ดอกจัน 489923301 ครับแล้วส่งไว้ทาง SMS นะครับ ค่าใช้จ่ายก็คือแล้วแต่ท่านนะครับท่านกดรับข้อมูลวันไหนก็เสียวันนั้นนะครับ ก็ช่องหนึ่งก็คิดที่9 บาทนะสมาชิกครับ ก็โชคดีมีเงินใช้ด้วยกันทุกท่านครับรวยๆเฮงๆครับสวัสดีครับผม